สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับเรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับแล้วก็นโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับรวมถึงสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้สายพันธุ์
อืม ครับ
Omicron นะครับหลังจากที่พบในประเทศไทยแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับอยู่ในระบบการควบคุมและการรักษาตัว
อืม ครับ
ของทางสาธารณสุขไทยนะครับก็ มีรายงานล่าสุดนะครับโดยนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์นะครับผู้อำนวยการ กองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอบอกว่าสายพันธุ์ Omicron นั้นถือว่าแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมา สองถึงห้า เท่า
สองถึงห้า เท่านะ
ครับ
อืม
แต่ว่าอาการส่วนใหญ่เนี่ยไม่รุนแรงนะครับมีอาการเล็กน้อยคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีได้นะครับว่าจะเข้าสู่โรคประจำถิ่นได้เร็วขึ้นอาจจะเป็นตัวช่วย
อืม คือเหมือนเป็นเป็นหวัดธรรมดาทั่วไปประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่คือถ้าถ้าเป็นไปตามทิศทางที่เรามองไว้เนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับก็เหมือนว่าโควิดเอ่อโควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ย มันแพร่เร็วก็จริงแต่มันมีความรุนแรงน้อยลงก็จะคล้ายๆโรคประจำถิ่นก็คือโรคไข้หวัด
แต่ไม่ได้รุนแรง อา คือ
โรคต่างๆที่เราเป็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะอ่าแต่ว่ามีแนวโน้มที่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองนะครับเริ่มต้นจากการไปฉีดวัคซีน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็การสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางสังคมนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งก็จะช่วยนะครับในการควบคุมในการป้องกันโควิดคือวิธีการที่เราบอกเนี่ยป้องกันได้ทุกสายพันธุ์
อืม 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 ครับ
นะครับแล้วก็จะกลับเข้าสู่การเดินหน้าทางเศรษฐกิจและสังคมเหมือนเดิม
อืม
ได้เร็วยิ่งขึ้น
อืม
ถ้าพวกเราช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ครับ
นะครับ
เรื่องวัคซีนสำคัญเนาะอืม
คือจริงๆคุณ สำคัญมาก คือต้องยอมรับว่า เราเนี่ยไม่สมมติเรามีคนอยู่ร้อยคน
อืม
เราไม่สามารถให้ร้อยคนเนี่ยปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด
ถูกต้อง
แต่ว่าวัคซีนอย่างน้อยเนี่ยเป็นตัวช่วยป้องกันในระดับหนึ่งของแต่ละบุคคล
อืม อืม
ในการป้องกันการติดเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์
ย้ำนะครับว่าทุกสายพันธุ์นะครับก็ฝากไว้
อืม แต่บางคน บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจในว่าเรื่องของวัคซีนว่าจะป้องกันได้มากน้อยขนาดไหน แมส
ใช่
แล้วก็เว้นระยะห่าง
ครับ
ล้างมืออันเนี้ยป้องกันได้ทุกสายพันธุ์
ครับ อันเนี้ยแน่นอน
อ่า
นะครับคือฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้ใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
เหมือนยังไม่ได้ฉีดก็จะเหมือนเป็นเป็นเกราะสองชั้นเลยในการป้องกันโควิด
อืม เพราะว่าโควิดน่าจะอยู่กับเราไปอีกนาน
ครับก็
เพราะฉะนั้นต้องปรับวิถีการใช้ชีวิตใหม่กันนะ
ใช่คือก็ภาวนาขอให้กลายพันธุ์เนี่ยแต่ว่ามีความรุนแรงน้อยลงและกลายเป็นโรคประจำถิ่น
อ่า ครับ อืม
เหมือนโรคทั่วไปที่เราใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้โดยไม่มีอาการรุนแรง
อืม
และไม่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและระบบสังคมนะครับก็ช่วยกันภาวนาแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
อ่ะ ต่อกันในเรื่องของวัคซีนครับ DDC Poll ได้มีการออกมาเผยถึงผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับว่า อุปสรรคสำคัญ
อืม
เพราะอะไรถึงไม่ฉีดวัคซีน
คือมีพี่น้องจำนวนหนึ่งก็คือหลายล้านคนเนี่ย
เออ ครับ
ยังไม่ไปฉีดวัคซีน
อืม
ทั้งทั้งที่ตอนเนี้ยเรามีวัคซีนเพียงพอแล้ว
ใช่ ตอนแรก ตอนแรกไม่พอไง
ครับ
ตอนเนี้ยพอละ คือไม่ต้องจองคิวด้วย
อืม
walk in เข้าไปฉีดได้เลย
ครับ ครับ
อืม
แต่ก็ยังมีบางท่านก็ยังวิตกกังวลอยู่
ครับ
นะครับ
อ้าว ไปดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือคิดว่าตนเองเนี่ยไม่เสี่ยง
อืม
<laughs> คิดว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็ไม่เสี่ยง
อ๋อ
ก็เลยไม่ไปฉีด
ครับคืออาจจะเห็นว่าเอ๊ะแถวบ้านไม่มีใครเป็นเลย
อ่า
แล้วตัวเองไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหน
หรือว่าป้องกันตัวเองดีด้วย
ไม่เสี่ยงมั้งอ่าคิดแบบนี้นะครับ
เออ แต่อย่าลืมว่ามีคนอื่นที่เดินทางเข้าไปมาหาสู่กันไง
ใช่
มีโอกาสที่จะนำพาเชื้อมาสู่ตัวเอง
ใช่
แล้วตัวเองเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเลย
อืม
จึงมีโอกาสที่จะติด
คือบางคนที่เราไปเจอนะอย่างที่บอกนะบางคนมีเชื้อแต่เขาอาจจะภูมิต้านทานดีเขาไม่แสดงอาการไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าเราไปชะล่าใจ
อืม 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 อืม
เราไม่ระมัดระวังอันเนี้ยเราจะติดได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ
อืม แล้วอย่างสายพันธุ์ใหม่ Omicron เนี่ย
อืม
ไม่มีอาการนะฮะ คือจมูกยังได้กลิ่นอยู่
ใช่ อืม
ลิ้นก็ยังรับรสได้
อืม
แต่มีเชื้ออยู่
ใช่
ถึงจะไม่รุนแรง แต่ถ้าเขามีวัคซีนเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีอาการอะไรมาก
ใช่
แต่สำหรับคนที่ไม่มีวัคซีนเลยเนี่ย
อืม
อันเนี้ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ใช่ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ย
อืม โอ้นี่
ถ้าติดเชื้อไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะอันตรายมาก
ใช่
นะครับ
นะครับ สาเหตุต่อไปกลัวผลข้างเคียงครับ
อืม
<laughs> อันนี้มีประมาณ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ากลัวผลข้างเคียง กลัวเอฟเฟกต์ต่างๆ ไปฉีดแล้วอาจจะอาเจียนบ้างแหละ เป็นลมบ้างแหละ
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ กลัว
คือบางทีไปดูข่าวมากไป
อืม
แล้วก็อาจจะวิตกกังวลนะครับคือเข้าใจแหละผลข้างเคียงมันต้องมีบ้างแต่
โลกโซเชียลเขาใช้คำว่าอาการแพนิค
เออคือวิตกกังวล
<laughs> ใช่
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นคือมันเป็นส่วนน้อยมาก
เป็นส่วนน้อยครับ
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าสมมติคนไปฉีดร้อยคน เก้าสิบห้า คนไม่เป็นไรเลย
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรปกติ
อืม
ห้า คนน่ะคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีอาการแต่มีอาการก็อาจจะโพสต์โซเชียล
อืม อืม
อ่าอาจจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง
อืม
ทำให้คนที่ยังไม่ได้ฉีดก็คิดว่าเฮ้ยคนที่ไปฉีดส่วนใหญ่จะต้องมีอาการ
ก็เลยกลัว
ซึ่งจากสถิติเนี่ยเป็นส่วนน้อย
<laughs> เป็นส่วนน้อยเท่านั้นเอง
นะครับ และถ้ามีอาการหนักหนามากๆเนี่ยทางภาครัฐเขาก็ยินดีที่จะ มีเงินชดเชยหรือว่าเยียวยาในเรื่องของการรักษาพยาบาล
อืม อา
ตามระเบียบอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ขอให้วางใจได้นะครับ
คืออย่างที่ผมคุยกับทางผู้สื่อข่าวหลาย ๆ ท่านเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าแปลกนะ เวลาคนไปฉีดมาเนี่ย พอไปสัมภาษณ์เขา เขาก็บอกว่า เออ ดีนะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะ
อืม
คนไม่ค่อยสนใจ
ครับ
แต่พอไปฉีดแล้วเป็นลม นักข่าวเอย อะไรเอย ไปรุมกันเต็มเลย
ครับ
คนกลับสนใจแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาในสังคม
ใช่ ก็เหมือน
อืม
เหมือนคนถูกลอตเตอรี่อ่ะอ่ะ
อืม
ซื้อเอ่อหลายล้านคนเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าถูกไม่กี่ท่านเนี่ย คนไม่ถูกก็เงียบ
โอ้โฮ มหาศาล
นะเงียบ
<chuckles> ครับ
เอ่อเลียแผลใจ
เรียบ <unintelligible> ใช่
อ่ารอหวังในงวดต่อไปแต่คนถูกก็เป็นจุดสนใจ
ครับ เป็นข่าวอืม
อ่าคล้ายๆกันนะครับ
อ่ะ อันดับที่สามนะฮะ เขาบอกว่าไม่มีวัคซีนที่เขาต้องการนะ อันนี้คือข้อสามเลยมีอยู่ประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนข้อสี่คือจองคิวยาก
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ยากนะ
ทั้ง ทั้งสองข้ออันหลังเนี่ย ทั้งไม่มีวัคซีนที่ต้องการกับจองคิวยาก ผมว่าตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาละ
ครับ
ตอนนี้วัคซีนเพียงพอแล้ว
แล้วเขาจะบอกนะแต่ละจังหวัดอ่ะแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเวลาเขาลงใน
แล้วก็
Facebook ในไลน์เขาจะบอกเลยว่าโรงพยาบาลเขาฉีดเข็มหนึ่งเป็นนี่เข็มสองเป็นนี่เราเลือกได้ว่าเฮ้ยโรงพยาบาลนี้
อ่า
ไม่ถูกใจเฮ้ยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งกับคนละสูตรกันแต่ว่าทุกสูตรก็อยู่ภายใต้มาตรการของสาธารณสุขแล้ว
อืม อืม
นะครับก็ปลอดภัยก็ก็เลือกได้นะลองเสาะหากันนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ส่วนอันดับสุดท้ายเลยคือพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
ได้รับวัคซีนที่ต้องการน้อย อันนี้ผมว่าก็ไม่ใช่ที่จะประเด็นเท่าไหร่ละ
อืม ครับ
คือสามข้อท้ายเนี่ย ตอนนี้น่าจะการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนของภาครัฐเนี่ย แก้ปัญหาเหล่านี้ไปได้หมดแล้ว
อืม
อืม
ก็ดีขึ้นเยอะนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าขอให้มั่นใจนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะอายุมากแล้วนะครับการหาข้อมูลข่าวสารอาจจะไม่สะดวกนะครับก็ฝากให้ลูกหลานเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ช่วยกันดูให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้าน
อืม
นะครับจะได้รับวัคซีนกันอย่างถ้วนหน้า
ครับ
นะครับอ่ะไปดูกันในเรื่องของเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะครับในส่วนของกรมการปกครองนะครับได้มีการประกาศในการยกเลิกการเรียกใช้สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับในกรณีที่พี่น้องประชาชนไปติดต่อราชการ
อืม ครับ
ไม่ต้องเอาสำเนาไปแล้วนะครับก็นำบัตรประชาชนตัวจริง
อืม
และทะเบียนบ้านตัวจริงไปเท่านั้นเลย
อืม
นะครับหลักการสำคัญที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือให้ยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านจากผู้ยื่นคำขออนุมัติอนุญาตจดทะเบียนจดแจ้งหรือการดำเนินการใดๆตามกฎหมายกฎระเบียบคำสั่งข้อบังคับหรือประกาศซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการปกครอง
ครับ
นะครับข้อสองกรณีจำเป็นและต้องการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านให้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอเป็นผู้จัดทำสำเนาเอกสารดังกล่าวขึ้นเองโดยห้ามเรียกเก็บค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับและข้อสามกรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นดำเนินการแทนให้ผู้รับมอบอำนาจยื่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องเพื่อประกอบการพิจารณาด้วย
ครับ
นะครับโดยสรุปก็คือ ต่อไปนี้เวลาเราไปติดต่อ ที่อำเภอ
อืม
นะครับในเรื่องทะเบียนเรื่องการขออนุญาตต่างๆนั้น ท่านไม่ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านไปแล้วแต่ว่าขอให้เอาตัวจริงไปอย่างเดียวเท่านั้น
อืม ครับ
นะครับและถ้าทางอำเภอหรือว่าหน่วยงานที่เราไปติดต่อเนี่ยเขาต้องการจะใช้สำเนาเนี่ย เขามีหน้าที่ต้องไปถ่ายสำเนาให้เรา
คือเราไม่ต้องถ่ายไปเอง
เราไม่ต้องไปถ่าย
ถ้าเขาจะถ่ายก็เอาบัตรประชาชนตัวจริงเขาไปถ่าย
ถูกต้องเขาก็ไปถ่ายที่อำเภอเขา
อืม ครับ
และเขาก็จะไม่มีการมาเรียกเก็บเงินกับเรา
อืม
นะครับก็ทำให้ประชาชนนั้นสะดวกมากขึ้นแต่ว่าท่านในกรณีถือว่าท่านเนี่ยรับมอบอำนาจอย่างสมมติ
อืม
ผมรับมอบอำนาจจากคุณเก่ง
ครับ
ไปจดทะเบียนให้คุณเก่งที่อำเภออันเนี้ย
อืม
ผมต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนของคุณเก่งและมีการเซ็นรับรองสำเนาไปด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของเรา
อืม
ก็ต้องเพื่อให้หลักฐานมันชัดเจน
อืม
ในการรับมอบอำนาจนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไปติดต่อเองชื่อท่านเองไม่ต้องเลย
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกความคืบหน้าเนาะ
ครับ
ในการให้บริการพี่น้องประชาชนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ
อืม ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ ไปต่อในเรื่องของ รัฐบาลได้มีการอนุมัติคงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ครับ
ของปี หกห้า แล้วก็ หกหก นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับ ก็บอกว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบนะครับ การคงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในอัตราเดิมนะครับ ตามบทเฉพาะกาลของมาตรา เก้าสิบสี่ แห่งพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยเขามีการได้ให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปทบทวนนะฮะ อัตราภาษีที่ดิน ภายหลังใช้อัตราภาษีตามร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว ไปแล้ว สอง ปีในปี หกเจ็ด นะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อ ให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับ ระดับการพัฒนานะฮะเรื่องของสภาพทางเศรษฐกิจทางสังคมอะไรต่างๆด้วย
อืม ครับ
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือการประกอบเกษตรกรรมและ อัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ส่วนที่สองคือสำหรับ กรณีที่อยู่อาศัยนะครับ อัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย เสียเยอะหน่อย
ครับ
นะฮะคือเป็นการใช้ประโยชน์อื่นนอกเหนือจากข้อหนึ่งและข้อสอง อัตราภาษีที่จัดเก็บในปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เช่นเดียวกับที่ดินที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยไว้ว่างเปล่าเนี่ย
อืม ครับ
เสียเท่ากันนะครับ อัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ครับ
ก็เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
จากสถานการณ์โควิดนะครับ
อืม
โดยสรุปก็คือเก็บภาษีน้อยลงนะครับ
ใช่
น้อยลงเยอะเลย
เยอะ
นะครับ หลังจากปีที่แล้วเนี่ยก็ดำเนินการมาแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ปีต่อไปเนี่ยก็ยังช่วยเหลืออยู่
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้อะไรๆมันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก็ว่ากันไปตามระเบียบเหมือนเดิมสำหรับการเก็บภาษีนะครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ อ่าไปดูในเรื่องของการเยียวยา
อืม
นะครับ ผู้ประกอบอาชีพที่ทำงานในช่วงเวลากลางคืน
คนกลางคืน
คนกลางคืน
<laughs>
สถานบริการสถานบันเทิงต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดิมเนี่ยภาครัฐก็คาดว่าน่าจะเปิดให้ดำเนินการได้เนี่ยในวันที่ สิบห้า มกราคม หกห้าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็อาจจะต้องเลื่อน
อืม สถานการณ์โควิด
ออกไปอีก
อืม
เนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไว้วางใจไม่ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งท่านนายกก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานนั้นเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการและลูกจ้างอาชีพกลางคืนนะครับ
อืม
ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมี สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มนายจ้างสถานประกอบการ ซึ่งส่วนมากอยู่ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี รัฐบาลจะให้เงินช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็ให้คนละ สอง เดือนและ สาม เดือน
อืม
นะครับ ซึ่งก็สามารถไป ลงทะเบียนได้ในส่วนของนายจ้าง
ครับ
นะครับ ลงทะเบียนทางระบบออนไลน์นะครับ หรือว่าจะติดต่อกับหน่วยงานราชการนะครับจัดหางานหรือว่าประกันสังคมในพื้นที่ก็ได้
อืม
นะครับ รู้สึกว่าเขาลงทะเบียนได้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิด
ครับ อันนี้คือกลุ่มแรกใช่ไหม
นะครับ กลุ่มหนึ่ง
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมสามสาม ที่อยู่ในธุรกิจผับบาร์นะครับ ทั้งเด็กเสิร์ฟพ่อครัวเสมียนบัญชีก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งนะครับ รัฐบาลจะให้เงินประกันสังคมเยียวยากรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจ่าย ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือนนะครับและส่วนที่สองหากไม่เพียงพบนะครับหากไม่เพียงพอนะครับจะมีการนำเงินกู้นะครับในส่วนของรัฐบาลที่กู้มาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะมาเติมให้อีกบางส่วน
ครับ
นะครับเดี๋ยวทั้งนี้ต้องไปดูสถานการณ์ในเรื่องของงบประมาณที่มีอยู่ด้วย
อืม
นะครับส่วนกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มลูกจ้างที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นศิลปิน
ครับ
นักร้อง
อืม
นักดนตรีนะครับก็อาจจะต้องไปขึ้นทะเบียนตามมาตรา สี่สิบ ของประกันสังคมนะครับและมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยในกลุ่มนี้น่าจะมีจำนวนประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับซึ่งก็จะขอให้ทางสมาคมหรือว่าสมาพันธ์รับรองบุคคลเหล่านี้รวมทั้งในส่วนของผู้ที่อายุเกิน
ครับ
หกสิบห้า ปี ซึ่งไม่เข้าข่ายม สี่สิบ คือมสี่สิบ
อาเขาเขากำหนดอายุอยู่
เนี่ยห้ามเกิน หกสิบห้าปี
แต่ว่าอันนี้จะอนุโลมให้
ก็จะ ใช่เขาจะประสานให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมสำรวจจำนวนเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีความชัดเจนในส่วนของแต่ละกลุ่มสำหรับการเยียวยาผู้ประกอบอาชีพกลางคืนทุกท่านทั่วประเทศนะครับก็
อืม อืม โอ้โฮอันนี้นี่
ขอเป็นกำลังใจ
คือมีคนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด โดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำงานกลางคืนนักร้อง
ครับ
นักดนตรี
อืม
พนักงาน รปภ. อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมาก
เยอะ
สอง ปีแล้วนะฮะ สำหรับสถานการณ์โควิด แล้วก็สถานประกอบการก็เปิดไม่ได้
ใช่นะครับคือก่อนหน้านั้นก็
อืม
คือทุลักทุเลมาพอสมควร
ใช่ๆ
และรู้สึกว่าจะมาโดนปิดแบบยาวๆเนี่ยน่าจะช่วงตั้งแต่เมษาปีหกสี่
อืม
คือปิดยาวมาตลอดเลย
อืม
นะครับคือบางท่านก็ไปประกอบอาชีพเสริม
ครับ
นะครับแต่หลายท่านก็ คือคนเราบางทีมันถนัดไม่เหมือนกัน
ใช่
บางคนถนัดธุรกิจเรื่องกลางคืนเล่นดนตรีอย่างเงี้ย
อืม
บางทีจะไปให้เริ่มต้นทำอย่างอื่นเลยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ถูกต้อง
นะครับก็เห็นใจ
อืม
นะครับก็เดี๋ยวรอนิดนึงเนาะก็น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติมในส่วนต่างๆครับ
ครับ ครับ ต่อเนื่องกับเรื่องของผู้ประกันตนนะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็แจ้งให้นายจ้างไปขึ้นทะเบียนลูกจ้าง หรือว่าผู้ประกันตนเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้นำส่งเงินสมทบตามความเป็นจริง เพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ ในเรื่องนี้นะครับ ทางนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะครับ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาบอกว่าตามกฎหมายของประกันสังคมแล้วนะฮะ กำหนดว่า ลูก นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปต้องแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้กับนายจ้างอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะแล้วก็ต้องนำส่งเงินสมทบกับทางสำนักงานประกันสังคมด้วย
ครับ อืม
เขามีการคำนวณฐานค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับนะครับ ค่าจ้างสูงสุดเนี่ยคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ต่ำสุดคืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ส่วนที่นายจ้างจะจ่ายเนี่ยสูงสุดก็แค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
ต่ำสุดก็คือ แปดสิบสาม บาท เท่านั้นเองแต่สิ่งที่จะได้รับการคุ้มครองเนี่ยมากมาย
อืมอืม ครับ
นะครับ คือเคยคุยกับทางประกันสังคมนะครับ ท่านบอกว่า มีกรณีลูกจ้างเนี่ย ทำงานอยู่ในโรงงาน
อืม
แล้วมันเป็นเครื่องจักรที่เรียกว่าต้องใช้ความระมัดระวัง
อืม
ก็เกิดเหตุพลาดพลั้งอะไรไม่รู้มือเข้าไปติดในเครื่องจักร
อืม ครับ
โอ้ขาดเลยครับคุณต้น
โอ้โห
โอ้ทีเนี้ยไม่ได้นำส่งเงินประกันสังคมอ่าประเด็นมันอยู่นี้แหละ
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยทำยังไงล่ะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยหลักแสน
อืม
อืม ทางสำนักงานประกันสังคมก็บอกว่าเนี่ยมันจึงเป็นปัญหาว่าทางนายจ้างเนี่ยไม่ได้นำส่งเงินประกันสังคม ถ้าไม่งั้นนะ
อืม
ไม่ต้อง
ฟรีเลย
ออกเลยฟรีหมดเลยเพราะดูแลหมดนะตรงเนี้ย
แล้วมีเงินแล้วมีเงินช่วยเหลือในกรณีที่หยุดงานด้วย
ใช่
ได้อีกส่วนหนึ่งด้วยเป็นเงินก้อน
ได้อีกด้วย ใช่เนี่ยแหละครับ นี่คือความสำคัญ เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมจึงขอความร่วมมือนายจ้างนะครับ ให้นำลูกจ้างไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามไปได้ที่สายด่วนประกันสังคมนะครับ
อืม ครับ
หนึ่งห้าศูนย์หก หรือว่าจะเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่จังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ก็ได้ครับ
ครับคือถ้าไม่ยื่นนะจริงๆมีความผิดด้วยนะ
มีความผิดด้วย
คือมีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไปก็ต้องยื่นแล้วกฎหมายกำหนดไว้นะครับก็ฝากไว้เพราะการยื่นเนี่ยก็เป็นประโยชน์ของตัวท่านเองและลูกจ้างของท่าน
อืม อืม ใช่ อืม
ในการมีเงินคุ้มครองกรณีรักษาพยาบาลเจ็บป่วยอุบัติเหตุและมีเงินช่วยเหลือในกรณีที่ต้องหยุดงานด้วย
อืม ใช่
ก็เรียกว่าคุ้มอะนะครับตรวจสุขภาพทำฟันได้หมด
ครับ คืออย่าไปมองเรื่องบทลงโทษเลยว่า ว่ามากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่มองเรื่องประโยชน์ที่จะได้รับดีกว่า
ครับ ใช่
อืม
แล้วพอเก็บสะสมไปพอวันหนึ่งลูกจ้างท่านเกษียณจากงานก็มีเงินก้อนได้ด้วยอ่าเป็นเงินเกษียณนะช่วยเหลือในช่วงที่หลังจากว่างเว้นจากการทำงานนะครับ
อาใช่ครับ ครับผม ครับ
ไปดูในเรื่องของข่าวปลอม
ข่าวปลอม Fake News
นะครับ ก็ เป็นข่าวมาเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าบ้าน
อืม
หรือว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือน
อืม
นะครับคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อืม
ซึ่งในเรื่องนี้ล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็ ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่า ไม่เป็นความจริง
ครับ
นะครับเป็นข่าวปลอม
อืม
นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นอย่าหลงเชื่อนะครับณตอนนี้เนี่ยภาครัฐยังไม่มีการแจกเงินเยียวยาเพิ่มเติมใดๆไม่ว่าจะเป็นเงิน
อืม
ห้าพัน เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือว่าคนละครึ่งเฟสสี่ณตอนนี้ยังไม่มีการอนุมัติใดๆ
อืม
นะครับก็ฝากไว้อย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย มันมีปัญหาคือ มีการนำคลิปเก่าของผู้สื่อข่าวหลายท่าน
อืม
ที่เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีบ้างละตั้งแต่ปีที่แล้วบ้างละเกี่ยวกับมาตรการการแจกเงินเยียวยาณตอนนั้นซึ่งมีการแจกจริงถูกไหมฮะตอนนั้นมีแจกเดือนละ
ครับ
ห้าพัน
อืม
สามเดือนคนละ หมื่นห้าพัน มีการแจกเงินเกษตรกรคนละ หมื่นห้าพัน มีการแจกเงินเราชนะคนละ เจ็ดพัน บาท
อืม
แต่ว่ามีการนำคลิปเก่าเหล่านั้นเนี่ย นำมาตัดวันที่ออกและเผยแพร่ใหม่ หลอกประชาชนว่าเป็นข่าวใหม่
อืม
ประชาชนก็คิดว่าเฮ้ยรัฐบาลจะแจกเงินอีก
ครับ
ให้รอเงินเข้าบัญชีหรือว่าให้ไปลงทะเบียนที่นั่นที่นี่
อืม
ซึ่งมันไม่มีจริง
อืม
พอไม่มีเนี่ยคนก็เสียความรู้สึก
ใช่
ก็ไปด่ารัฐบาลก็มีไปด่าผู้สื่อข่าวคนนั้นก็มี
อืม หาว่าหลอกลวง
หาว่าหลอกลวง
<chuckles>
ซึ่งในความเป็นจริงคือมันเป็นคลิปเก่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าถ้าท่านจะติดตามข่าวนะครับต่างๆเนี่ยขอให้ติดตามข่าวจากแหล่งที่มาของข่าวเป็นหลัก
อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานราชการ
อืม
จากหน่วยงานภาคเอกชนองค์กรสมาคมที่เชื่อถือได้ สำนักข่าวที่เชื่อถือได้ เป็นหลักเท่านั้น
หรือว่าจะเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ใช่
Anti Fake News อะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเช็คก่อนได้เลย
อ่า อันเนี้ยชัวร์
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีถ้าไปดูที่ตัวบุคคลมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเอาคลิปเก่า
อืม
บุคคลนั้นมาตัดต่อใหม่มันก็หลอกดูแหล่งที่มาเป็นหลัก
อืม
จากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้จากหน่วยงานราชการจากภาคเอกชนองค์กรสมาคมต่างๆที่เชื่อถือได้เท่านั้นถึงจะเป็นข่าวชัวร์
จริงๆ เพจปลอมพวกเนี้ยเขาสร้าง Fake News อย่างเงี้ยมาเพื่ออะไรครับคุณต้น
คือต้องยอมรับว่า เขาหลอกให้คนเข้าไปดูเยอะๆ พอเข้าไปดูในเพจในหรือในเว็บไซต์ของเขาเยอะๆเนี่ย
อืม
เขาก็เอาตรงเนี้ยไปขายโฆษณา
อ๋อ
ผู้ผลิตสินค้าต่างๆว่านี่นะ เว็บไซต์ผมหรือว่าเพจผมเนี่ย มีคนเข้ามาดูวันหนึ่งห้าแสนคน
อืม
ถ้าคุณเอาโฆษณามาลงเนี่ย จะมีคนเห็นโฆษณาของคุณเยอะนะ
ขายโฆษณานั่นเอง
อ่าเขาเอาเรตติ้งตรงเนี้ยไปขายโฆษณาหรือว่าบางคนก็เอาไปปั่นเพจ
อืม อืม
ให้มันมีคนติดตามเยอะๆแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เอาไปขาย
อืม
เนี่ย
แหมแล้วพวกนี้เยอะเหลือเกินนะ
อืม
อืม
ต้องระมัดระวังนะครับผู้สื่อข่าวหลายท่านก็มีการไปแจ้งความแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับความเสียหาย
ครับ อืม
โดนคนด่านะครับ
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเป็นนักข่าวตัวเล็กๆคนหนึ่งผมก็โดนหางเลขเหมือนกัน
อืม
นะครับก็มีการนำคลิปเก่าบางทีเอาแต่เสียงไปก็มีแล้วไปใส่หน้าท่านอื่น
อืม
แล้วก็ไปหลอกคนคนก็มาด่าผมก็มี
อืม
นะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่โกรธกันเราเราเข้าใจเนาะคนอยากได้เงินนะครับไอเราก็อยากได้เงินพอมันผิดหวังเนี่ยมันก็มีอารมณ์แต่ว่าอยากจะฝากให้ท่านติดตามข่าวจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้เท่านั้น
อืม ใช่ อืม คืออย่างกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเอายอดวิวของคนที่เข้ามาชมในเพจปลอมไปขายโฆษณาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีลิงก์ให้ไปคลิกลงทะเบียนแล้วไปกรอกข้อมูลส่วนตัวไปใส่บัตรเครดิต อันนี้อาจจะโดนหลอกลวงอีกขั้นหนึ่งได้เลยนะ
อันนั้นท่านจะโดนเรียกว่าโดนดูดเงินจากบัญชีเพราะว่าโดนหลอกกันมาเยอะแล้ว
เออ ใช่ เออ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ
อันเนี้ยก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่อโซเชียลเนาะ
ใช่
มีทั้งคุณและมีทั้งโทษ
ใช่
นะครับก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ
ครับ อ้าวไปกันเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องของ ทางธกส.มีการยืนยันนะครับ ว่าจะมีการจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนะครับตั้งแต่วันที่
ครับ
เก้า ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ครับ
นายกษาปณ์เงินรวงนะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกสได้บอกว่าตามมติครม.เมื่อสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เห็นชอบกรอบแนวทางการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีหกสี่และหกห้าเพิ่มเติมนะครับพร้อมกับอนุมัติวงเงินงบประมาณอีก เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทก็เชื่อว่าจะมีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้ สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือนครับ
ครับ
โดยส่วนนี้ธกส.ก็มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะฮะมีการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกร ซึ่งสำคัญท่านต้องไปขึ้นทะเบียนกับทาง กระทรวงการเกษตรนะครับกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ เกษตรอำเภอในพื้นที่อ่า
ใช่ ให้เสร็จภายในเจ็ดธันวาคมนะครับและเขาก็จะเตรียมการโอนเงินให้กับเกษตรกรแต่ละรายที่ได้รับสิทธิ์
ครับ
ตั้งแต่วันที่แปดธันวานะครับแล้วก็เก้าธันวานะฮะเงินดังกล่าวเนี่ย เข้าทางไหนก็เข้าทางบัญชีที่ท่านไปลงทะเบียนไว้กับทางกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นแหละฮะ
ครับ
นะครับ เอ่อมีเกษตรกรในเขตพื้นที่นะครับเหนือกลาง ตะวันออกตะวันตกภาคใต้เนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด แสนรายนะครับส่วนเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเนี่ยได้รับช้าหน่อยครับคุณต้นคือสิบธันวานะฮะประมาณ
อืม ครับ
เจ็ดจุดห้า แสนรายเพราะว่าเยอะกว่าภาคอื่นๆ
อืม
นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเขาจะทยอยจ่ายตามรอบการผลิตที่แจ้งไว้จนถึงวันที่สิบสามธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นจึงหมายความว่าช่วงในระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามธันวาคมเนี่ยนะครับเขาก็ทางธกสเนี่ยจะทยอยโอนเงินให้ทางเกษตรกรที่ไปขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมด
ครับ ครับก็มีประมาณสามล้านกว่ารายนะครับก็ในช่วงวันนี้แหละเก้า
อืม ใช่ ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นชุดแรก
ครับ อืม
ชุดสองเนี่ยเป็นเงินช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิต
อืม
ไร่ละ หนึ่งพัน บาท
ใช่
สำหรับพี่น้องชาวนาเช่นเดียวกันนะครับอันนั้นเนี่ยเริ่มโอน สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวา
ครับ
นะครับและอีกชุดหนึ่งเป็นในส่วนของเงินประกันรายได้ยางพารา
อืม
นะครับก็จะเริ่มโอน ยี่สิบธันวาคมเป็นต้นไป
ครับ แหมช่วงต่อๆกันเลยนะ
ครับก็ฝากไว้นะครับพี่น้องชาวนาก็ได้สองส่วนเงินประกันรายได้กับเงินสนับสนุนปัจจัยการผลิตไร่ละ
<laughs> ครับ
หนึ่งพัน บาท
อืม
นะครับพี่น้องชาวสวนยางก็รอ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ครับ
ถ้าท่านติดขัดในเรื่องข้อมูลต่างๆการโอนเงินนะถ้าเป็นพี่น้องชาวนาก็สอบถามได้ที่เกษตรอำเภอหรือว่าธกสในพื้นที่
อืม อืม
ถ้าเป็นพี่น้องชาวสวนก็สอบถามที่สำนักงานสงเคราะห์การทำสวนยาง
ครับ
และธกสในพื้นที่ของท่าน
ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ